สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล เด็กตบมือเห็นอย่าง <laughs> มาจากพี่น้องจ๋ายับขอมาใกล้ๆมื้อนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขงามๆมาฝากพี่น้องคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือเน้นย้ำว่า คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเน้นไม่ได้ย้ำไม่ได้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ชี้ไม่ได้ว่าเลขนี้เลขนั้น แต่ละคลิปแต่ละคลิปทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเป็นเพียงแค่แนวทางในการวางตัวเลขสวยๆเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะทุกคนจ๋า มาจากพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เป้จะมัดรวมทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนามาฝากกับทุกคน ซึ่งคลิปนี้ถือว่า คัดคัดเน้นเน้นแล้วสำหรับลาวพัฒนา ก็ ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะทั้งฮานอยทั้งลาวแหละพี่เป้ทำเต็มที่แล้วนะคะสำหรับสูตรนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า และฮานอยของพี่เป้ก็จะมีตัวเด่นและกับตัวรองคือเก่าตัวเด่นและกับตัวรองคือเก่าพี่เป้กับบุฮู้คือกันเด้อว่าเลขมันสิออกหยังพี่น้องพี่เป้ มันเป็นเพียงแค่คิดวิเคราะห์คาดการคาดคะเนเท่านั้นใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมแชร์ออกไปนะคะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นช่องของพี่เป้ด้วยแล้วก็เพื่อแบ่งปันตัวเลขสวยๆเอาไปเปรียบเทียบกับ กับอาจารย์ท่านอื่นๆนะคะเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้และขอให้โดนสำหรับฮานอยวันนี้นะคะวันนี้คือ ทั้งฮานอยและลาวแหละวันนี้ยี่สิบหก ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตัวเด่นฮานอยนะจ๊ะทุกคนจ๋าฮานอยวันนี้เด่นสี่วิ่งสี่รูดสี่เด่นสี่วิ่งสี่รูดสี่ ถ้าสี่มา สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ดและสี่แปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ดและสี่แปดอันนี้สำหรับตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะตัวเด่นของฮานอยแต่ สองสามวันมาละที่ตัวเด่น ตัวเด่นมันไม่ค่อยมาตัวรองมาดีมากเลยแต่วันนี้ขอให้ตัวเด่นมามาก่อนตัวรองสองสามวันมานี่คือตัวรองมาก่อนตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะและหลายๆคนก็จะถามว่าตัวเด่นแล้วตัวรองเหรอพี่เป้ตัวเด่นสี่ รองสามวันนี้เด่นสี่รองสามนะคะถ้าสามมา สามหนึ่งสามสองสามสี่ สามเจ็ดสามแปดและสามเก้า สามหนึ่งสามสองสามสี่สามเจ็ดสามแปดและสามเก้าอันนี้คือ ฮานอยนะจ๊ะ ลืมลืมลืมความสีว่าว่าเจ้าของสีว่าหยังอะนะพี่น้อง มาสำหรับ สำหรับลาวพัฒนา คลิปนี้เลยนะคะอยู่ในคลิปนี้เลยใครเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้ดวงพี่เป้ก็ไม่รู้นะว่ามันจะมาอะไร หรือมันอาจจะไม่มาก็ได้หรือมันอาจจะมา แต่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงฮานอยก่อนฮานอยช่วงนี้มันมาฮานอยเฉพาะกิจและฮานอยกาชาดอ่ะเกือบทุกวันทุกวันเลยแหละนะคะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มนะเพิ่นซิฮู้อยู่ว่าเออมันมา มันมาทุกวัน ถ้าใครที่อยากเข้ากลุ่มกลุ่มบ้านพี่เป้เนาะเดี๋ยวพี่เป้เปิดกลุ่มให้เข้า เราจะ พี่เป้จะไลฟ์สดช่วงประมาณสองทุ่มสองทุ่มครึ่ง รุ่นลาวพัฒนาไปน้ำแรงนี่นะคะแรงนี่เดี๋ยวพี่เป้ไลฟ์สดแล้วก็มาเปิดให้เข้ากลุ่มกันนะคะเป็นกลุ่มปันน้ำใจเด้อและวางแนวทางแลกน้ำใจ ซุ้มเจ้าเข้าใจครับว่าวางแนวทางแลกน้ำใจบอ <laughs> เออนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยมีโชคแล้วก็แบ่งปันน้ำใจอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่า หลายๆคนก็จะรู้แหละว่าพี่เป้ตอนนี้คือ หาเงินหาเงิน เพราะว่าลูกชายพี่เป้จะผ่าตัดใหญ่ เดือน เดือนตุลานะจะผ่าตัดใหญ่เดือนตุลาพี่เป้ก็ต้องรีบหาเงินเพราะว่ามันใช้เงินก็ใหญ่นะคะก็ วางแลกนะคะแลกน้ำใจเท่านั้นสำหรับคนที่เข้าใจนะจ๊ะทุกคนจ๋า ถ้าใครไม่อยากเข้ากลุ่มก็รอในคลิปนะ ในในกลุ่มมันจะมีพวกสายหุ้น พวกหุ้นน่ะ หุ้นตั้งแต่ตื่นเช้ามาเลยลาวประตูชัยลาวสันติภาพลาวประชาชนลาวเอ็กต้านิเค นิเค วีเช้านิเคปกติจีนโอ้ตั้งแต่เช้ายันมืดยันดาวโจร สำหรับคนที่อยู่ในในกลุ่มเนาะ และเราจะไปกันที่ลาวพัฒนานะคะเราจะไปกันที่ลาวพัฒนาลาวพัฒนาวันนี้ยี่สิบหก ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะวิ่งแปดรูดแปดวิ่งแปดรูดแปด เด่นแปด แปดสองแปดสามแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดและแปดเก้า แปดสองแปดสาม แปดสี่แปดหกแปดเจ็ดและแปดเก้า ชอบชอบ ชอบไอ้เนี่ยแหละชอบ ถ้าส่วนตัวชอบแปดสอง ถ้าถามว่างวดที่แล้วมาไหมไม่มา หลุดนะคะลาวพัฒนางวดที่แล้วหลุดแต่วันนี้ก็ขอให้ได้แหละขอให้ได้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาไม่ว่าจะเป็น ฮานอย นะคะไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นฮานอยก็ขอให้ทุกคนโชคดีเน้นย้ำว่าพี่เป้ก็ไม่สามารถรู้เหมือนกันนะว่าตัวเลขมันจะมาอะไรทุกคนมันเป็นเพียงแค่แนวทางมันเป็นเพียงแค่คาดการณ์คิดวิเคราะห์ไปตามสูตรของแต่ละคนเท่านั้น เพราะว่า มัน มันมีมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีแบบมีเข้ามีหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้า พูดถึงเรื่องเรื่องเข้ากลุ่มก่อนเนาะแต่ถ้าใครเข้ากลุ่ม หวังว่าจะถูกทุกหวยทุกหุ้นน่ะ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้นะคะสำหรับคนที่จะแบบว่าเข้ากลุ่มแล้วจะถูกทุกหวยทุกหุ้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีใครสามารถให้ได้ขนาดนั้นนะคะวันไหนเขียวก็คือเขียวแต่เช้ายันมืด วันไหนแดงก็แดงแต่เช้ายันมืดอันนี้คือพูดเรื่องจริง อันนี้คือพูดเรื่องจริงเขียวคือเขียวยันมืด แดงคือแดงแบบเช้ายันมืดมันจะเป็นสลับกัน คนที่อยู่ในกลุ่มอ่ะเขาจะจับจับเอ จับจับเอ จับจุดได้ ถ้าวันนี้เขียวพรุ่งนี้จะแดงเออเขาถ้าวันไหนเขียวรัวๆอีกวันถัดมาเขาก็จะแบบเบาๆหรือหรือไม่ไอ้นั่นเลยเพราะว่ามันจะแดงมันจะสลับกันเขียวแดงเขียวแดงอะไรประมาณเนี้ยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสองทุ่มครึ่งเรามาเจอกัน กับไลฟ์สดพี่เป้นะคะทุกคนค่ะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพี่เป้มีแนวทางมาฝาก เรื่อยๆนะจ๊ะไปแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย